เอาละยังไงตัวผู้เล่นก็น่าจะพร้อมเพรียงแล้วครับทั้ง2ทีมครับทั้งแสงหิรัญครับแล้วก็เลเทครับ สำหรับในเกมที่แล้วครับที่เจอกันทั้งคู่นี้ครับนี่ถือว่าเป็นแมตช์ที่2แล้วครับเล่นกันแบบยับเยินครับในรอบที่2ครับสำหรับฟุตบอลถ้วย SEVENSOC CHAMPION CUP ครับ ก็ วันนี้แสงหิรัญเนี่ยตัวผู้เล่นดูจาก สภาพแล้วก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% ครับ เกมที่แล้วนี่เอาชนะเละเทะมาได้3-0ครับโอ้เรียกว่าเกมนี้สำหรับเละเทะก็ ตัวผู้เล่นอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนกันครับ โดยเฉพาะตัวผู้เล่นหลักๆในแนวรุกครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดนี่ไม่อยู่ในสนามครับแป๊ะครับ ก็เร็ววันนี้ต้องใช้บริการทางด้านเบียร์ครับโอ้โห เปิดฉากมานี่ยิง ไกลก่อนเลยครับทางด้านแสงหิรัญครับวันนี้สำหรับแสงหิรัญก็น่าจะดันเล็กขึ้นมาเล่นเป็นศูนย์หน้าครับจ็อบไม่อยู่อีกคนครับ ก็ใช้เป็นทางด้านบีมครับวันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นเกอร์ครับมาแล้วก็ผู้รักษาประตูครับวันนี้เป็นทางด้านตัวครับ พลิกมาแล้วมาพี่พลจังหวะนี้จะแหวกดูเขาแสงหิรัญจับบอลไม่ดีครับเล็กจังหวะ2เป็นของเลเทะเบิ้ลสวนยาวขึ้นมาลูกนี้ดูเขาข้างหน้าเอาเก็บบอลดีด้วยครับทางขวามีเติมขึ้นมาครับฝากมาสวยครับทางขวาเอามีพื้นที่แล้วเปิดไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายครับ
ลูกเมื่อกี้นะครับ ฟาวล์จากด้านหลังนะครับ
บีมดูครับแม่เคลื่อนที่กันทั้งทีมครับสำหรับแสงหิรัญนี้เป็นจุดเด่นของพวกเขาเลยครับสำหรับแสงหิรัญครับการเคลื่อนที่หาช่องว่างครับสำหรับตัวผู้เล่นครับ โอ้โหแล้วตู้ครับแม่เซนเตอร์ฮาล์ฟเกอร์ให้ชันแลบออกข้างครับ เกอร์ดันขึ้นสูงครับแม่ดูครับให้ยัดมาเล็กคืนกลับมาให้พี่ตั้มแม่ปล่อยครับให้กับมาตั้งกันใหม่ครับบีม พี่ตั้ม เคาะสั้นมาพี่ม่อน ทางขวามีประคองอยู่ครับเกอร์นี่ดันขึ้นสูงเลยครับดูครับเปลี่ยนคอข้ามฟากออกมาทางซ้ายครับตบกลับมาที่ของบอลเยอะกว่าครับสำหรับแสงหิรัญ ยังไม่เสียครับดูครับ 3-4 จังหวะแล้วให้บอลจังหวะนี้ไม่ดีครับเกอร์ครับ
ลูกเกมยังใหม่อยู่นะครับ ยังไม่เข้าเครื่องยังไม่ร้อนนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากด้านหลังของทางแสงหิรัญนะครับเล่นสั้นมาครับทางแบ็กซ้าย เซนเตอร์ครับกองกลางครับ จ่ายมาทางด้านขวา กำลังถึงเกมครับไปด้านขวานะครับ ตรงนี้ยังมองอยู่นะครับ มาที่ตรงกลางพลิกหนึ่งจังหวะครับออกไปด้านซ้ายครับสายเติมแล้วครับตอนนี้ ทำชิ่ง1-2โหชิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ลูกออกไปนะครับด้านข้าง เละเทะได้ทุ่มนะครับ บอลยังกุกคิกกุกคิกอยู่นะครับ มาที่แดนกลางของแสงหิรัญ ยังครองบอลทางพี่ตั้มครับเปิดข้ามฟ้าครับด้านขวากองหลังของเละเทะสกัดเอาไว้ครับแต่บอลลงพื้น ยังปั๊มกันอยู่นะครับ ลูกนี้ครับแย่คืนหลังไปได้นะครับ
บีบพลิกแล้วไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้าย เนี่ยจะสังเกตได้ว่าแสงหิรัญเนี่ยตัวผู้เล่นที่ไม่มีบอลเนี่ยเคลื่อนที่หาช่องให้เพื่อนตลอดครับ สำหรับเละเทะเนี่ยตอนนี้ลูกเกมอาจจะเป็นรองเรื่องการต่อบอลครับพี่ต๋องครับ
นะฮะ
ก็เรียกว่า แต่ว่าจังหวะจบสกอร์แสงหิรัญก็ยัง ทำได้ไม่ดีกว่าเละเทะครับ โอ้โหแล้วแม่ดูครับโดนลุม2คนครับเละเทะ ก็ต้องบอกว่า7ผู้เล่นตัวจริงของพวกเขาเนี่ยแม่อาจจะยังไม่ใช่ชุดใหญ่ครับ แต่จะบอกอย่างนั้นก็ ไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะว่าแสงหิรัญนี่ก็ไม่ใช่ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเหมือนกันครับ7ผู้เล่นตัวจริงของพวกเขาครับ เบียร์ พลิกลูกนี้แม่ดูครับหาช่องว่างให้เพื่อนอยู่แล้วเปิดยัดไปเสาโอ้โหนี่ครับผู้รักษาประตูไม่กล้าออกมาครับจังหวะพยายามจะออกมาตบบอลครับเมื่อสักครู่นี่เกือบเหมือนกันครับเละเทะครับ
โอ้เมื่อกี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับการเปิดเข้ามาครับ
ใช่ครับ
จังหวะยังขาดกันเกินนิดๆนะครับ
ต้องจูนกันอีกสักนิดหนึ่งครับสำหรับเละเทะนี่แม่ถ้าจูนกันติดเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสน่าจะทำได้ดีมากขึ้นครับ
จังหวะการครองบอลของแสงหิรัญก็ยัง ต่อเนื่องครับบุกก็ยังต่อเนื่องครับรู้สึกว่าเกมก็จะเหนือกว่าอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าลูกเกมบางทีมันไม่ได้เป็นผลตัดสินครับโอ้โหแล้วเล็กพักสวยต่อที่ทางขวาครับคืนกลับมาบีมแต่งเข้าขวาข้างถนัดไปต่อแล้วหลุดเข้ามาดิวยิงลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โห
โอ้โหครับต้องชมนะครับลูกนี้ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆนะครับเลี้ยงหลบหนึ่งเข้าไปนะครับก็จริงครับสวยงามมากเลยนะครับ
ใช่ครับโอ้เรียกว่ากองหลังตัวสุดท้ายนี่เป็นขาตายครับโอ้เจอแต่ผ่านลูกนี้ทำท่าจะยิงขยับขยับอยู่แล้วกองหลังก็ไปยืนขาตายครับลูกนี้เสร็จเลยครับ1-0ไปแล้วครับสำหรับแสงหิรัญครับ
ยิงได้ในนาทีที่13นะครับ
โอ้เรียกว่าผ่านเกมผ่านไปแค่ประมาณ6นาทีเศษๆครับตอนนี้สกอร์แรกของเกมคู่ระหว่างแสงหิรัญกับทางด้านเลเทะมาแล้วครับเป็นแสงหิรัญครับ 1-0 ครับ
ยังคงบุกต่อเนื่องนะครับต้องการสกอร์เพิ่ม คือกองหลังเผลอจังหวะเดียวไม่ได้เลยครับคุณโวครับ
ใช่ครับเรียกว่าเละเทะนี่บางทีบุกเพลินๆนี่จะไปเสียสมาธิไม่ได้ครับ เจอเกมสวนกลับของแสงหิรัญนี่ต้องบอกว่าความแน่นอนแล้วก็การจบสกอร์นี่ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วครับ หลายๆฤดูกาลที่พวกเขาคว้าแชมป์มาแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นครับ บีมยัดมาไม่ได้แล้วลูกนี้ล้มไปผู้ตัดสินให้เล่นต่อไม่รู้ได้เปรียบครับยิงยัดมาไม่ผ่านครับเล็ก จังหวะสองยังไงครับจะแตะผ่านได้หรือเปล่าครับโอ้เลเทแล้วทำหลุดออกข้างเบงจังหวะนี้เจ็บหรือเปล่าไอ้มอนครับ เอาแล้วเกอร์ไปเล่นยากลูกนี้กระตกข้ามหัวมาจังหวะสุดท้ายโอ้โหต้องชมผู้เสาตูครับ เล็ก ดูดลงสวยครับเราให้มาบีมแต่งติดผู้ทำประตูขึ้นนำให้กับแสงหิรัญครับบีม เล็กเลี้ยงย้อนกลับมาตั้งเงินใหม่ครับ พี่ตั้ม บีมแหมดูครับเข้าในไม่ได้ต้องโอ้โห ย้อนกลับไปที่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟเลยครับ
คือจังหวะการเซตบอลของแสงนะครับทำได้ดีครับทั้งลูกสั้นและลูกโด่งฮะแต่ว่าเกมรับของ ทางเลเทะก็ยังแบบยังคุมจังหวะได้ดีนะครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้วหลุดมาวันนี้ตรงกลางโอ้โหนี่ครับน่าเสียดายครับไม่ถึงพี่ตั้มครับ
ลูกนี้หักเบาไปนิดนึงครับแรงไม่ถึงครับ
ใช่ครับ ใช่เลยครับโอ้ถ้าเกิดมาถึงพี่ตั้มมีโอกาสจะเป็นประตูมีสูงทันทีครับเมื่อสักครู่ครับ
ลูกนี้ยังเปิดติดอยู่นะครับ
ก็เรียกว่าสำหรับแสงหิรัญครับการขึ้นเกมเซตเกมของพวกเขานี่ถ้าไม่ชัวร์จริงๆก็เรียกว่าเน้นความแน่นอนในการผ่านบอลครับ
แล้วครับลูกครับซัดด้วยซ้ายครับโอ้โหครับลูกนี้ครับ ประตูครับเรียกว่ายังเซฟได้นะครับ
โอ้แล้วนี่ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี่ไปยกเท้าขึ้นมาสูงนิดนึงครับเล็กครับผู้ตัดสินจับฟาวไปเลยครับ
คือผู้เล่นของเลเทถึงบอลก่อนฮะ
ใช่ครับ ปวดดูว่ามองทางขวาอยู่เปิดไม่ผ่านเกอร์ครับนี่ก็ดักบอลต้องบอกว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟของแสงหิรัญครับเกอร์นี่รูปร่างไม่ใหญ่ครับพี่ต๋องครับ
ใช่ครับรู้สึกว่าทางบอลของเกอร์ฮะดีนะฮะดักบอลได้ดี
ใช่ครับเรียกว่านี่เป็นจุดเด่นของเซนเตอร์ฮาล์ฟของแสงหิรัญเลยครับการอ่านจังหวะเกมแล้วก็ตัดเกมด้วยความแม่นยำครับ
ใช่ครับ ครับแล้วมีบางจังหวะในการจังหวะเปิดโด่งข้ามผู้เล่นนะของเลเทในจังหวะหลุดทางด้านขวาสังเกตเห็นหลายลูกแล้วนะฮะ
ใช่ครับการวางบอลยาวนี่เกอร์ทำได้ดีอยู่แล้วครับโอ้โหแล้วบีมยิงหักข้อไปเสาสอง คือเหมือนกันครับบีมนี่ไปปล่อยให้กระตั้งยิงบ่อยๆไม่ได้ครับโอ้
ก็ยังคงบุกอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่กองหลังของทางเลเทก็ยังแบบสกรีนได้ดีนะครับยืนสามประการ หลักในแดนหลังครับก็ถือว่ายืนได้ดีอยู่นะครับตอนนี้ถ้าไม่พลาดก็คือแบบเลี้ยงเดี่ยวเข้าไปเนี่ยก็จะคงสกอร์ยังคง 0-0 อยู่นะฮะ
ใช่ครับเรียกว่าพลาดแค่จังหวะเดียวนี่ถึงกับเสียประตูครับสำหรับเละเทะครับ นอกนั้นนี่ จังหวะอื่นนี่เรียกว่าข้อผิดพลาดนี่ก็ยังไม่ค่อยมีครับสำหรับเละเทะไปพลาดจังหวะเดียวแล้วเสียประตู ตามหลังครับดูครับ ไปทีมกับเอาแล้วเบียร์ข้างหน้าดูครับคนเดียวยิงลูกนี้มาตัวก็ยังตรงตัวครับ
ครับมีโอกาสครับมีโอกาสก็ต้องจบด้วยการยิงครับถูกต้องแล้วครับเป็นบอลลักษณะเหมือน counter attack นะครับคุณโบฮะ
ใช่ครับก็เรียกว่าจังหวะบางทีเนี่ยบุกน้อยกว่าครับต้องพยายามหาจังหวะจบสกอร์ให้ได้ครับจังหวะขึ้นมาแต่ละเซตครับ โอ้ดูครับส่วนแสงนิรันดร์เนี่ยมาดูอุ้ยแล้วจังหวะนี้เสียบอลหรือเปล่าโอ้โหบอลยังเป็นใจครับมาสำหรับแสงนิรันดร์ครับ จะสังเกตได้ว่าบอลส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นทางขวาซะบ่อยครับสำหรับแสงนิรันดร์ครับ
นั่นแหละครับลูกเปิดข้ามฟากจากเกอร์นะฮะ
บีมม้วนกลับมานี่บีมจริงๆนี่ตามตำแหน่งเล่นแบ็คขวาครับไปทางซ้ายเฉยเลยครับ ม่อน บีมดูครับนี่เป็นจุดเด่นของแสงหิรัญอีกจุดหนึ่งครับคือว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถสลับตำแหน่งกันได้ตลอดเวลาครับ
แต่ทางเลเทก็มองเกมออกฮะก็แบบเหมือน พยายามทำลายจังหวะในจังหวะสุดท้ายในการจบทำได้ดีนะครับในช่วงที่ผ่านมาครับ
ใช่ครับก็เรียกว่าสำหรับแสงหิรัญจะไปเด่นในเรื่องเกมรุกแต่เละเทะตอนนี้ก็เรียกว่าเกมรับพวกเขาก็เด่นเหมือนกันครับ
ใช่ครับต้องอาศัยจังหวะมือผู้เล่นนะในการเล่นจังหวะสวนกลับอย่างเงี้ยจังหวะแบบนี้นะครับนั่นแหละครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วยิงครับโอ้โหครับบล็อกได้แล้วครับซ้ำหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับโอ้โหเข้าแล้วครับ ทางเละเทะนะครับยิงตีเสมอได้นะครับ เป็นเบียร์นะครับที่ยิงลูกนี้ครับต้องชมนะครับหลุดเข้าไปแล้วแบบสามารถปั๊มแล้วก็ จะทำจังหวะต่อเนื่องแล้วยิงเข้าไปได้นะครับ ทำให้ตีเสมอได้ครับ 1-1ครับ
ใช่ครับ โอ้โหเรียกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนมีดวงด้วยครับจังหวะไปปั๊มบอลจังหวะแรกเนี่ยแล้วจังหวะสองก็บอลมาเข้าทางต้องชมครับจมูกไวครับ เมื่อสักครู่ครับสำหรับเบียร์ครับเละเทะตีเสมอไปแล้ว1-1ครับ
คือบางครั้งครับคุณโบคือนอกจากจะฝีมือแล้วต้องอาศัยแบบจังหวะแบบโชคช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับบางครั้งนี่แม่ มีโอกาสไม่มากครับแต่สามารถเปลี่ยนให้เป็นสกอร์ได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้โอกาสไม่เปลืองเท่าไหร่ครับสำหรับเลเทครับ
นั่นแหละครับต้องเป็นเกมแบบนี้ครับสำหรับเลเทนะครับคือต้องวางแผนมาลักษณะแบบนี้ครับคือต้องตั้งรับแน่นๆนะครับหาจังหวะสวนแบบจังหวะที่ตีเสมอได้ครับต้องเป็นจังหวะแบบนั้นนะครับ
ใช่ครับก็เรียกว่าบางครั้งเนี่ยรู้ครับบางครั้งเนี่ยรู้ศักยภาพทีมตัวเองว่าถ้าไปเปิดหน้าแรกเนี่ยบางครั้งลูกเกมอาจจะเป็นรองครับก็ต้องพยายามหาจังหวะจากจังหวะ counter attack ที่ผู้เล่นในแนวรุกของพวกเขาเนี่ยถือว่ามีความเร็วโดยเฉพาะเบียร์เมื่อสักครู่ที่ได้ประตูครับ พี่ตั้มอารับซ้ายโล่งอยู่เปลี่ยนแกนออกไปครับต้อม ปาดเข้าในประตูก็ไปแล้วแท้ดิยืนกันแน่นทีเดียวครับในแผงกองหลังครับเอาแล้วไปเปิดแป้งลูกนี้พี่ตั้มโอ้โหต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปออกข้างไปก่อนครับ
นั่นแหละครับเลเทเขามองเห็นแล้วครับจังหวะแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้ลุ้นเป็นสกอร์ฮะ
โอ้โหแล้วขวดจังหวะนี้นี่ต้องบอกว่าเกอร์นี่มีข้อผิดพลาดครับ
โหม่เมื่อกี้อาจจะโดนเหลี่ยมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะถ้าโดนดีคงได้ลุ้นมากกว่านี้ครับก็ถือว่าทำได้ดีครับทำได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับเรียกว่าตอนนี้เริ่มจะจับจังหวะของเกมของตัวเองได้ครับเลเทครับโอ้ต้องบอกว่าตู้ครับตอนนี้ เกม pressing ในแดนหน้าใช้ผู้เล่น3คนครับในแดนหน้าของเลเทครับขึ้น pressing 3คนครับ เรียกว่าไม่ให้แสงหิรัญต่อบอลง่ายๆครับในแดนตัวเองครับ
ใช่ครับเรียกว่าวันทัชนะครับจังหวะแรกฮะผู้เล่นของเลเทเนี่ยพยายามจะเข้าถึงบอลได้ทันตลอดเลยนะฮะตัดจังหวะได้หมดเลย
แต่ลูกเกมแบบนี้ถ้าเกิดเรียกว่าเข้าบอลไม่ดีเนี่ยโอกาสที่จะพลิกหลบไปแล้วหลุดนี่ก็มีสูงครับ
นั่นแหละฮะ ยิ่งแบบผู้เล่นของแสงหิรัญนะความสามารถเฉพาะตัวนี้อยู่แล้วครับ
เอาแล้วเข้าทางขวดยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหนี่ครับเตะไม่ตรงกรอบแล้วต้องเตะทิ้งครับ
นะครับต้องเคลียร์ครับแบบนี้ลูกแบบนี้ต้องเคลียร์ออกแล้วครับ
โอ้ถ้าเกิด
ปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ครับหรือว่าตอนนี้แสงนิรันดร์นี้เริ่มจะโดนกดดันครับ แล้วแทงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
ถือว่าทำได้ดีนะครับลูกนี้ ลูกโหม่งอะสูงไปนิดนึงนะฮะถ้าผ่านออกไปเรียกว่าได้ลุ้นเลยนะครับ เป็นเบียร์แล้วนะครับโอ้โหคนนี้ครับน่าจับตามองเลยนะครับ
ก็เลยว่าโอ้ตอนนี้ผู้เล่นในแนวรุกของเลสเทสเบียร์เนี่ยถือว่าโดดเด่นที่สุดเลยครับเอ้าโอ้โหนี่จ่ายบอลคือหลังไม่ดีอีกแล้วครับ
เหมือน วิ่งไปดักครับเหมือนมองแล้วเอาต้องคืนหลังเงี้ยจ่ายวิ่งไปดัก แล้วก็ทำได้แบบ หวาดเสียวเลยนะครับ
โอ้เรียกว่า 2-3 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเลสเทสทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำครับ โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าเหมือนยิ่งเล่นยิ่งได้ใจครับแม่
ใช่ครับพอ ยิงตีเสมอได้กำลังใจก็มานะครับ ดูจังหวะสวนครับตรงนี้โอ้โหครับจ่ายไม่ติดนิดนึงนะครับโอ้โหน่าเสียดายครับถ้าจ่ายหลุดนี้ถ้าจ่ายหลุดนะครับลูกนี้อาจจะได้ยิงนะครับ
ใช่ครับแล้วบอลนี่ก็กำไม่เป็นใจด้วยมาโดนตัวเองออกข้างออกหลังไปเมื่อสักครู่ บีมครับ ช้าไปจังหวะหนึ่งครับกองหลังยังเร็วครับสำหรับเลเท
มาดูกันต่อครับว่าแสงกีฬาจะปรับเกมแบบไหนครับที่จะทำสกอร์แบบ ทีมขึ้นนำให้ได้นะครับเพราะว่าในโดยรวมรูปเกมก็เป็นต่ออยู่นิดนึงนะครับ
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับต้อง เล็กมีพื้นที่ครับทางด้านซ้ายตั้งป้อมแล้วไปต่อสวยครับหลบมาหนึ่งแล้วยิงยัดโอ้โห ลูกนี้ครับปิ๊กครับผู้สาประตูของเลเทยัง super save ครับปัดออกไปได้ครับเสาแรก
เรียกว่าคนยิงก็ทำได้ดีนะครับผู้รักษาประตูเซฟดียิ่งกว่านะครับคือออกมาปิดเสาแรกครับปัดออกไปได้นะครับ
โอ้เราเล่นเร็วยิงลูกนี้ก็ยังไปติดเซฟครับแม่ เรียกว่า2จังหวะได้ลุ้นทั้ง2ครั้งครับสำหรับแสงหิรัญครับพี่ตามให้มาเอาแล้วดูว่ามีพื้นที่ครับเล็กบังจังหวะนี้ม่อนทางขวามีพื้นที่ครับบีมโอ้โห มาช้าไปจังหวะหนึ่งครับ
กองหลังของทางเลเทยังเข้ามาทันนะครับทันทุกจังหวะเลยนะครับตอนนี้
corner kick ทางด้านขวาครับเปิดกัดมาเสาแรกโอ้โห ยังช่วยกันเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับจังหวะ2เกอร์เก็บบอลลงมาครับเราตู้ครับแม่สเต็ปจังหวะนี้เอาบอลหลุดออกข้างไปเองครับ อ้าวแล้วแม่นี่ครับผู้ตัดสินให้เป็นแสงหิรัญได้ ฟรีคิกครับจังหวะไปใช้มือดันครับนี่ครับแม่ โอ้เกมเล่นไปเล่นมานี่ตอนนี้เหลือแค่นาทีเศษๆเองครับ
เหมือนแป๊บเดียวเองครับ
ใช่ครับเรียกว่าเกมสนุกสนุกครับเวลามักจะผ่านไปเร็วเสมอครับ หันมาดูอีกทีก็แล้วปั๊มบอลในจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
ต้องระวังกันนิดนึงครับจังหวะแบบนี้ครับ50-50นะครับ
ใช่ครับยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยครับผู้เล่นหลายๆคนนี่ก็ต้องบอกว่าอายุเฉลี่ยอยู่ในวัยทำงานกันแล้วครับ บางครั้งบางจังหวะนี่ถ้าเจ็บหนักๆมานี่ไม่คุ้มกันแน่นอนครับ ขึ้นทางขวามาพี่ตั้ม ทีมตัดเข้าในมาสวยครับทางซ้ายมีประคองอยู่ฝ่าออกมาทางซ้ายต้อม ข้ามฟ้ามาพี่ตั้มจับลงโอ้โหห่างเกินไปครับ
ลูกนี้ครับถ้าจับลงดีๆครับมีโอกาสได้ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยครับ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าแม่บางทีอายุอานามนี่แม่มันก็เกี่ยวกับความเร็วเหมือนกันครับ
แต่ก็ยังได้ในทรงบอลของความเก่าครับผ่านบอล
ใช่ ประสบการณ์นี่ถือว่าเหลือเฟือครับสำหรับพี่ตั้ม มอนให้ซ้ายมาต้อมวันนี้ยังไม่ได้ลองส่งไกลครับจริงๆครับเป็นคนที่ยิงไกลได้ดีอีกคนหนึ่งครับ คืนกลับไปตั้งกันใหม่เอาชัวร์เกอร์เอาโอ้แล้วหลบมาสองดูครับเกอร์สามคนจะหลบหนีไม่ได้ครับ เอาแล้วดูสวนกลับครับดูก็เลยเทพเบียร์จะปั๊มบอลไปแล้วแม่จังหวะสุดท้ายฉลับหรือเปล่าครับผู้ตัดสินให้เป็น ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับโอ้โห
จังหวะลุยของเกอร์ลูกเมื่อกี้ครับจังหวะสุดท้ายแตกยาวเทคนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับก็ถ้าแตะสั้นแล้วหลบคนที่สี่ไปได้
โอ้โหสุดยอดครับถือว่าทำได้ดีครับจังหวะแบบนี้แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงครับเสี่ยงกับการโดนตัดแล้วแบบโดนสวนกลับนะครับ
ใช่ครับก็ถ้าเพื่อนลงกันไม่ทันนี่ลำบากแน่นอนครับในแผงเกมรับครับเพราะว่าเกอร์นี่เป็นปราการหลังด่านสุดท้ายของแสงหิรัญครับ ย้อนกลับมาโอ้แล้วให้เพื่อนเล่นยากครับเกอร์ดูว่าจะแก้ไขยังไงเอาบอลฉลับไม่ดีแต่ทิ้งแล้วจังหวะสุดท้ายไม่ออกเอ้า โอ้แล้วมีเสียงนกหวีดเป็นเสียงนกหวีดยาวก็คือหมด